เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากพี่น้องชาวบางขุนเทียนบางบอนครับ วันนี้ต้องขอหารือท่านประธานในเรื่องใหญ่ๆหนึ่งเรื่องด้วยกันเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันมีปัญหาด้านสภาพเศรษฐกิจและพี่น้องประชาชนตอนนี้อยู่ในสภาวะมืดแปดด้านหาทางออกไม่ไหวนะครับเรื่องของการกู้เงินผิดกฎหมายก็ตอนนี้เรียกว่าลุกลามไปกันใหญ่ในพื้นที่ของผมครับเจอหลายเคสด้วยกันเรียกว่าเกือบ100เคสด้วยกันแล้วโดยการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยใช้ภาพของธนาคารชัดเจนครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับก็คือว่าธนาคารไม่มีส่วนรู้เห็นแต่ว่าภาพที่มานำเสนอนั้นเป็นภาพที่ใช้เป็นภาพจริงของธนาคารเลยนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็มีวงเงินกู้ที่สูงมากแต่วิธีการครับล้ำไปกว่านั้นเนื่องจากว่าเขาประเมินไว้แล้วว่าการติดต่อผ่านธนาคารในห้วงแรกอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะต้องโทรแจ้งความนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อพี่น้องประชาชนจะโทรแจ้งความเขาก็จะใช้รูปของท่านผบ.ตร.เนี่ยครับแล้วก็มีลิงก์ที่กดอยู่ด้านใต้โดยเป็นตำรวจนะครับเป็นรูปภาพตำรวจแล้วเมื่อกดลิงก์เข้าไปก็จะเป็นช่องทางการช่วยเหลือหรือถ้าเกิดพี่น้องประชาชนจะ double check ก็จะ search Google เข้าหาวิธีการแจ้งความออนไลน์เพื่อให้ทันท่วงที อันที่ขึ้นมาใน Google อันแรกก็จะเป็นช่องทางของมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า อันแรกเนี่ยโดนหลอกแต่อันที่สองเนี่ยคือการช่วยเหลือหลังจากนั้นพอมีการช่วยเหลือก็ได้มีการติดต่อเข้าไปครับพอติดต่อเข้าไปสิ่งที่พบก็คือว่ามีการติดต่อเข้าไปจากทนายความที่แอบอ้างนะครับแล้วก็มีศูนย์ข้อมูลให้กรอกข้อมูลกรอกไปกรอกมาก็อยู่ในห้วงวังวนของมิจฉาชีพอีกนะครับตั้งแต่ตอนกู้ตอนแรก มาแจ้งตำรวจมาพบทนายความมาเจอศูนย์และที่สำคัญไปกว่านั้นครับแอปพลิเคชันต่างๆที่เข้ามา ข้อมูลของมิจฉาชีพมีบัตรประชาชนมีหน้า book bank ของ ประชาชนที่มาติดต่อเป็นที่เรียบร้อยอันนี้น่ากลัวมากๆครับนี่คือส่งจากฝั่งมิจฉาชีพกลับเข้ามาให้ผู้กู้เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้น่ากลัวมากๆตอนนี้หันไปพึ่งสำนักงานตำรวจยังไม่รู้เลยว่ารองผบ.ตร.คนไหนดูงานไซเบอร์เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ท่านประธานได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับเพราะพี่น้องประชาชนมืดแปดด้านหันไปหาหน่วยงานรัฐก็ไร้ซึ่งหนทางช่วยเหลือครับขอบพระคุณครับ